สวัสดีครับ โดนพ้อกันเทื่อนึงครับ ต่อนกกระทาคือเก่าล่ะครับ นกกระทายังขันอยู่ครับ มันมีต้นไม้อยู่ อันที่ว่างๆครับ เขาเจ้าไถมันออกไปหากินมันครับ แต่มันขันอยู่ครับตอนเนี้ย มันเห็นผม มันก็เลยเซา ขันอยู่ครับ มันหันก็ขัน ขันจนผมใส่ซิงแล้วพุ้นละ เอาลูกเอา เร็วเร็ว พารวยก็จะลงแน่ละครับ เร็ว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  นั่นครับ ปอกแล้วครับ ยังขันอยู่เลยครับ นกป่า เพิ่นว่ามันขันเบิดมื้อ ไปต่อมาให้เลี้ยงแน่ว่าซั่น นกยามนี่คือว่าล่ะครับ ตัวใดขันเบิดมื้อ ยากครับ แนวซิงเขาก็จะนี่แหละครับ ใกล้ๆนกนี่แหละ ปึ๊ดไปพุ้นครับ ขันคือเก่าครับ บ่รอดดอก ยังห่าวอยู่จักหน่อย เดี๋ยวคันหลุดเข้ามานี่ เดี๋ยวผมไล่ออกก็ได้ครับ บ่รู้ว่าสิใส่ไสก็เลยใส่กลางป่านี่ล่ะ ใช่ละ คือบ่ขัน ไปมื้อใดก็ขันมื้อนั้นอยู่ครับ แต่นกป่าลงเบิดแล้ว อยู่บ้านก็เริ่มบ่มีหมู่เถียงแล้วครับ ขันอยู่ผู้เดียวล่องซ่องล่องซ่อง มื้อใดก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวไปรออยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวขันหลุดมาแถวๆนี้เดี๋ยวไล่มันขึ้นกันเลยครับ หลุดมาแน่นอนแหละผมว่า มีมุมให้บีบครับ โอเคครับ ลุ้นมาชมนำกันครับ ว่าสิมาหรือสิแห้วครับโดนๆออกเทื่อนึง โอ้นกเขา โอเคครับ เงียบไป เกือบ20 นาทีแล้วครับ นกป่าก็จะไปใช้ นกต่อกับพ่อเงียบไปนั่ครับ คันๆปอกๆ พอได้ยินนกป่าอยู่ หรือคนเล่นคักหรือคืออะไรบุครับ ได้ยินเสียงนกแปลกๆ เงียบไปเลย นกต่อคือเงียบเนาะบัด เงียบโดนนะ โอเคครับ เสียงกาบ่ คือเอกปะนึง เอานกขุมมาฝึกครับ คือดูครับ <laughs> มีนกผูมาวน อืดๆลงๆอืดๆลงๆครับ เอ้านกต่อนั่นปักแล้วครับนกต่อ เงียบแปลกๆครับนกต่อก็ได้ ปัก 3-4 คำแล้วก็เงียบ โอเคครับ รอไปอีกจักหน่อย ฟังให้แน่ใจ เอาขันก่อนกันนะสันเอา นี่ครับมันขันอยู่นี่ครับ นี่ครับต้นไหนล่ะ ต้นนี้ครับต้นใหญ่นะครับ ตอนผมมาอยู่รถมันก็เห็นผมอยู่ครับมันก็เศร้าไป พอผมเข้าไปห่างซิ่งมันก็ขันคือเก่าครับ แต่ตอนนี้เงียบไปแล้ว น่าจะ ลึงนกต่อหรือคือใดบุครับ ขันดีแห้งครับนกตัวนี้ เพิ่นว่าขันเบิดมือเพิ่นมาเลี้ยงงัว เบิดมือว่ามีมือว่างเลย โอเคครับ จักหน่อยยังไปยามเบิ่งครับ รออีกจักหน่อยก่อน โอเคครับ ไปครับ พยายามเบิ่ง ผู้เพิ่นบอกเพิ่นกำลังมาครับ ถือนกขุมมาพร้อม ไล่กาพร้อม <laughs> ไปครับไปรุ่นเบิ้ง นี่ครับ รวย นี่หลังแรกครับ ที่สอง สาม สี่ ห้า สิ่งลมครับ เรียบร้อยโอ้ยหมดกัดครับ ถึกโดนนะมั้งเนี่ยครับ หยุด หยุดปาด งาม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  นกแดงๆ ถึกโดนแล้วเด้นี่ เดือย เดือยดีครับ ตูด ดีเดือยดีสบายดีครับ โอ้สีงามแต่ว่า อุ้ยหมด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  อุ้ย มาบ่ปากเลยเนาะ โอ้งามครับ สีงามครับคุณ ไปครับนกพอเบิ้ง ไป ไหนได้พอได้อยู่ได้เนี่ย ดิน เอาเดี๋ยวเบิ้งกันนะเอา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เบิ้งกันนะเอา เบิ้งเบิ้ง ป้าตัว เมียน อู้สีงามครับพ่อ สีงามครับ ดอกก็ใหญ่ๆ ตัวแดงๆ ดำๆ เขาง่ายครับเว้ย บ่ขันมาเลย โอเคครับ พอกันคลิปหน้าเก่าครับ มาแล้ว ขนยองเบิด โอเคครับ